คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคน ก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็พาทุนมาหนึ่งร้อยนะครับเนาะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับก็ไม่ขอพูดเยอะนะครับนะเจ็บคอนะครับวันนี้ก็จะมาขอไล่เบรไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะโอเค ก็จัดไปนะครับแบบเชิบๆกันก่อนนะครับนะ <laughs> อ่ะโอเค อ่ะโอ้โหหวานเจี๊ยบครับ อะไรครับเนี่ยบักปับ วันนี้ก็มาดึกกันหน่อยนะทุกคนนะเออก็เลยเป็นเวลาสี่ทุ่มกว่านะฮะ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับเนาะเออเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเออ อ่ะโอเคนะครับขอแบบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะครับนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับก็ลืมบอกนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอนวีสองนะครับ คลิปนี้นะผมขอสามสิบไลค์พอนะครับนะถ้าถึงนะเดี๋ยวจะลงซองให้เลยนะครับนะไม่ขอไลค์เยอะนะเออแค่สามสิบไลค์พอเออ รู้เรื่องนะครับนะ อ่ะโอเค จัดไปแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับนะ อ่าโอเค แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามช่องเกม พี จี นะครับผมก็ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับเออก็พิมพ์ไปเลยนะตามชื่อช่องนี้นะครับแต่คลิปนี้อย่าลืมนะสามสิบไลค์เท่านั้นนะ เออ <laughs> ขอแค่สามสิบไลค์เท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ขอแบบเบาๆนะครับนะเออไม่พูดเยอะนะครับนะ มันเจ็บคอนะครับเออของแท้ อ่ะโอเค ก็ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมนะเออฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อ่ะมาขอสวยๆนะครับแค่สามสิบไลค์นะเออลงซองเลยนะครับนะไม่พูดเยอะนะครับผมเจ็บคอ อ่ะโอเคสวยเป็นไงโอ้โหโลมาเต็มลายนะครับ ของแท้ของจริงนะครับนะไม่ติงนัง <laughs> เต็มกาลาเบลนะครับ อ่ะโอเค ขอสวยๆโอ้โหมาโอ้โหเจอกัน อะไรกันครับเนี่ย อ่ะโอเคนะครับก็ถือว่าเป็นไปได้สวยนะครับนะ ก็อย่าลืมนะใครยังไม่ได้กดไลค์นะครับฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับเนาะเออเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมขอแค่สามสิบไลค์เท่านั้นนะทุกคนนะเออ ขอแค่สามสิบไลค์เท่านั้นนะครับถ้าถึงก็จะลงซองให้เลยนะครับอ่ะโอเคนะ ไม่พูดเยอะนะครับของแท้ของแท้ อ่ะโอเคโอ้โหบักปอบไง เกินไปวะนะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย เออของแท้ <laughs> อ่ะโอเคนะครับโอ้โหเป็นไง ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะครับไปกันต่อนะทุกคนนะอีกสิบรอบนะครับนะเออหือ อ่ะโอเค จะมาแบบเจ็มๆบ้างหรือเปล่านะครับ นี่แน่สวยครับเออเต็มคาราเบลนะครับผม เออเป็นไงเราเออของแท้ของแท้ <laughs> อย่าลืมนะครับนะสี่สิบเอ้ยขอสามสิบไลค์พอนะครับนะสามสิบไลค์นะครับนะภายในสิบนาทีเท่านั้นนะครับนะเออถึงก็ลงซองไปนะครับ แต่จังหวะนี้นะครับ big win ของจริงนะครับผมอ่ะโอเค รู้เรื่องนะครับนะ โอ้โหไม่อยากจะไปต่อเลยทุกคนเอ้ยเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับนะเออก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับแล้วก็เจอกันใหม่นะครับวัยรุ่นคลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายครับผมมาจกโกรหวานใจยับเออ